เกิดที่พะเยาอยู่เมืองพะเยาฮักเมืองพะเยาพ่อแม่ลูกหลานตานเต่าเป็นคนพะเยาฮักเมืองพะเยา ตั้งแต่ละอ่อนโตใหญ่กลายเป็นคนเฒ่าหัวใจนั้นเป็นพะเยาหมู่เฮาฮักบ้านเกิดเมืองนอน เมืองพะเยาเฮานี้มีกว้านงามตา เป็นเมืองพญา ประชาฮักสามัคคี เมืองพะเยาป่าไม้เขียวขามขจี รุ่งเรืองระวีร่ำรวยวัฒนธรรม เกิดที่พะเยาอยู่เมืองพะเยาฮักเมืองพะเยาพ่อแม่ลูกหลานตานเต่าเป็นคนพะเยาฮักเมืองพะเยา ตั้งแต่ละอ่อนโตใหญ่กลายเป็นคนเฒ่าหัวใจนั้นเป็นพะเยาหมู่เฮาฮักบ้านเกิดเมืองนอน เมืองพะเยาข้าวปลาอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าตนหลวงเป็นศูนย์รวมใจศรัทธา เมืองพะเยาสุขใจสมคำเปิ้นว่าภัยใดได้มาชื่นตาชื่นชมยินดี
ครับขอสวัสดีนะครับกับทางท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันในรายการประเพณีพิธีการนะครับ ผ่านทางเพจ Facebook phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนนะครับพบกันในรายการนี้นะครับทุกๆวันอังคารนะครับก็จะพบปะกับทางเจ้าหน้าที่จากกองพิธีการนะครับสองท่านซึ่งในวันนี้นะครับกระผมนายณัฐวุฒิทองแป้นนะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ นายสุภกิจปูเลยนะครับนักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการนะครับเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ซึ่งจะได้มาพบปะพูดคุยนะครับกับบรรดาท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับทุกท่านทุกคนจะได้นำ สาระนะครับนำ เนื้อหาต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาก็ประมาณ สิบนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกานะครับแต่บางครั้งบางทีก็อาจจะ มีการเลทไปพ่องนะครับเนาะตามความเหมาะสม
โดยประมาณ ครับผม
นะครับตามสถานการณ์นะครับ นะครับก่อนที่เขาจะเข้าสู่เนื้อหาอย่างต่างๆนะครับเนาะก็ ที่ผ่านมานะครับ <coughs> ทุกท่านทุกคนก็ คงจะผ่าน ของห้องเองเนาะการส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีมังกรนะครับเนาะปีนี้
ครับปีนี้ปีปีมังกรทองหรือว่า เขาห้องอะไรอย่างก็ปีนักษัตริย์บ้านเฮาเขาห้องอย่างก็ปีงูใหญ่
ครับปีงูใหญ่
เนาะปีงูใหญ่นะครับซึ่งทุกท่านทุกคนนะครับก็คงจะได้กลับมาบ้านมาแอวหาญาติพี่น้องหาพ่อหาแม่หาลูกหาหลาน
บางคนก็ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับเนาะก็ถือโอกาสได้กลับมาแอ่วหาบ้านหาจองนะครับเนาะ
ครับก็ในช่วงเวลานั้นก็ผ่านไปแล้วนะครับทุกคนก็ได้กลับมาพบปะกันได้มาสังสรรค์มาเติมเต็มความสุขมันก็ครับ
มาชาร์จแบตชาร์จพลังแล้วก็กลับไปสู้งานกันต่อ
อ่า ใช่ครับซึ่งก็ได้ชาติกันไปแล้วนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้เดินทางกลับไปเพื่อที่จะไปทำงานโดยเต็มรูปแบบนะครับเพื่อที่จะได้หาเงินหาทองมา
จุนเจือครอบครัว
จุนเจือครอบครัวเหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับแล้วก็
ต่อไปนะครับเนาะ
เพราะฉะนั้นนะครับทาง phayaotv ก็ขอให้กำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับในการทำงานบอกว่าตัวผมเองทั้งสองท่านนะครับก็ มีกำลังใจในการทำงานและทุกๆท่านก็ตั้งใจการทำงานนะครับเพื่อ
ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองนะครับเนาะก็ต่างหน้ากัน
ครับเพื่อความสำเร็จต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ท่านปีปอนะครับเนาะที่เล่นจะปีปอนะครับเนาะ
ใช่ ครับผม
มามีอย่างที่จะเอามาอู้กับ ผู้ชมผู้ฟังของครับในช่วงนี้มีอย่างนะครับ
กะช่วงนี้เนาะก็ขออ่าบอกกล่าวนะครับเรื่องสภาพอากาศของบ้านเฮาก่อนนะครับเนาะซึ่งช่วงนี้มันก็เข้าหน้าหนาวนะครับโดยตามกรมอุตุวิทยานะครับเปิ่นออกประกาศในช่วงของวันที่เก้ามกราคมก็คือวันนี้นะครับ
อื ม ครับ
อ่าเป็นพยากรณ์อากาศของประเทศไทยว่าอ่าตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้จนถึงหกโมงเช้าของวันพุธนะครับ
ครับครับ
ก็ว่าภาคเหนือของเฮาเนี่ยตอนเช้าเนี่ยจะมีอุณหภูมิลดลงหนึ่งถึงสององศานะครับ
ครับผม
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดองศานะครับ
อืม
ส่วนสูงสุดเนี่ยสามสิบเอ็ดถึงสามสิบหกองศานะครับ
ครับ
ก็ยังคือว่ายอดดอยบางครั้งอ่ะก็เกิดอ่าเป็นแมคคานิ่งหรือว่าหนาวขึ้นได้บางจุดนะครับก็เป็นหกถึงสิบสี่องศาเลยนะครับ
ครับ
ดังนั้นก็ขอให้อ่า แม่พี่น้องผู้รับฟังผู้คนนะครับรักษาสุขภาพร่างกายกันตัวนะครับเนาะเพราะว่าอากาศมันเริ่มเปลี่ยนไปละเนาะ
ครับเพราะ ใจครับอย่างบางวันนั้นพี่ปอเนาะอย่างบางวันเขาตื่นมามาเจ้าอากาศหนาวขนาดเย็นเย็นจับอกจับใจแต่พอขวายมาปุ๊บ
ครับ แม่นแม่นครับ
ฮ้อน
ฮ้อนล่ะ
ฮ้อนจนว่าแบบอยู่ไหนบ่ได้นะ
บ่วัดกับหมอกลง
มันก็หมอกลงมีหั้นคืนหนึ่งนะพี่ปอที่บ้านผมอยู่บ้านบอกว่าถ้าอื่นไออำเภออื่นตำบลอื่นจะเป็นก็ผมอยู่ในบ้านอยู่เนี่ย วันนั้นเป็นวันที่อากาศหนาวตอนเจ้าแต่
ครับ
<coughs> พอตกดึกมา มีฝน
อืมสองสามวันที่ผ่านมานี่ก็ครับ
น่าจะแม่น
<coughs> ประมาณสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าครับมีฝนลงแต่ลงมาหนักนะ
แม่นแม่นครับ
เออจะเนี่ยครับอ่าอากาศเป็นที่อะ
มันจะเปลี่ยนนะเนาะ
มันแปรปรวน พอมันแปรปรวนมันเปลี่ยนมันอย่างระบบเนี่ยคนเฮามันก็จะบ่นี่นะ
สภาพร่างกาย
อ่าสภาพร่างกายมันจะบ่ไหวจะบ่สบายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่โอปอได้อู้เรื่องของอ่าสภาพดินฟ้าอากาศอย่างไปเนี่ยก็คือ อ่าเป็นการที่เฮาเอามาอู้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังแล้วก็ได้เข้าใจนะครับเป็น สาระเล็กๆน้อยๆเพื่อหยังเพื่อ
จะได้ป้องกันตัวเองเนาะ
อ่าความเป็นห่วงเป็นใยของหมู่เฮาเนี่ยแหละครับจะได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความปรารถนาดีจากอ่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับ
ครับ อย่างบัดเจ้ามาเฮาก็หันบางครั้งก็เป็นหมอกนะครับแต่ควายมาเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้เริ่มบ่ค่อยหันละอ่าดอยนอกเนาะ
อืม
ปกติเจ้ามาเฮาจะหันดอยนอกตั้งด้านนี้เวลาด้านนี้เนาะ
ที่เฮามาหันนี่มันญ้อนหยังนะพี่ปอ
ช่วงนี้เริ่มมีแล้วครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่า
อ่าเริ่มมาแล้วนะครับ
อืม
แถมน้อยนี่ยังมาถึงฤดูกาลที่เป็นไฟไหม้ป่าเผาป่าจ้ะนะครับอันนี้เริ่มมาละเริ่มเริ่มมีของละเนาะ
<laughs> ครับ
โดยอ่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคือค่าปกติเนาะดังกรมอนามัยโลกเปิ้นนะครับก็คือว่าบักเปิ้นว่าค่ามาตรฐานเนี่ยจะบ่เกินยี่สิบห้าไมโครกรัม
อืม
นะครับส่วนกรมควบคุมมลพิษของประเทศไทยเนี่ยเปิ้นจะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยบ่ควรเกินห้าสิบไมโครกรัมนะครับ
ครับ
ส่วนจังหวัดพะเยาของเราในวันนี้ก็คืออยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า ก็ถือว่าเป็นอยู่ในที่ระดับปานกลางอยู่
ครับ ปานกลางอยู่
นะครับ แต่ก็เริ่มว่าบางครั้งก็หมอกควันเนาะมันก็อันตรายนะครับเนาะไปไหนออกมาอยู่บริเวณพื้นที่นอกด้านนอกก็ใส่แมสเนาะ
ครับ ครับ
นอกจากจะป้องกันหมอกควันแล้วป้องกันโควิด
ครับ
นะครับเนาะมันก็ได้หลายอย่างนะครับ
อย่างเตี่ยผมไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับรถเครื่องออกไปเนี่ย
แม่นครับ
โอ้มันจะแสบตา
แสบหูแสบตานะครับ
ครับ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนผู้รับฟังไปเลยว่าเป็นไปได้เนี่ยเอ่อการเผาการอย่างนี้ก็ถ้าบ่จำเป็นแต้ๆก็บ่ต้องไปเผาเนาะ
บ่ได้เผาอะครับอืมครับ
เนาะ ต้องไปเผากันเพื่อหยังเพื่อสุขภาพตัวเก่าตัวเพื่อสุขภาพของคนส่วนรวมหมู่เราตัวนะครับเอ่อเพราะว่า
เนาะ เพราะผลกระทบมันหลายอย่างนะครับเนาะถ้าเผามา
ใจครับเพราะว่าการใช้ชีวิตการอะหยังเนี่ยมัน
ก็ถือว่าเป็นต้นเหตุหลักๆของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของภาคเหนือเฮานะครับเนาะการเผาการอ่าเผาป่าหรือว่าการเผาไร่เผาสวนเผานานะครับเนาะที่อ่าเปิ้นจะเนี้ยนาปังกันเดี๋ยวนี้ดูต่อไปแต่เห็นว่าช่วงนี้เปิ้นตั้งปุ้นเปิ้นบ่ได้เนี้ยนาปังกันแล้วนะครับก็ว่าอาจจะมันมีการเผาไร่เผาสวนกันหนักขึ้นละ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเปิ้นอาอ่ามีการรณรงค์เรื่องน้ำเนาะอาจจะบ่พอใจในช่วงการเกษตรเนาะเปิ้นก็เลยว่า
อืม
อ่าตั้งแม่น้ำอิงนี่เปิ้นอาจจะบ่ปล่อยไปละก็เลยว่าอาจจะมามีการทำนาปังกันในโซนของตั้งภูกำยาวอย่างพุ่นละเปิ้นก็คงแบบลดการเผาป่าลงได้เออการเผาไร่เผานาลงได้พ่องเนาะ
ครับ
ก็หวังว่าอ่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เขาจะบ่สูงมากเกินไปกว่านี้นี่นะครับเนาะ
ครับผม
ในระดับที่ว่าควบคุมได้นะครับเนาะเพื่อที่บ่เป็นอ่าผลกระทบต่ออ่าหมู่ตัวเฮาตัวเองและก็คนรอบข้างตัวเองและก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวของภาคเหนือเฮานะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็คือ ครับครับ
ก็เออเปิ้นก็มาต้องการสูดบรรยากาศที่
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์นะครับเนาะแม่นนะครับ
ทางภาคเหนือของเรา ไผกระจ่างนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศคนไทยคนหยัง
แม่นครับ
เปิ้นคิดว่าถ้าเวลาจะแอ่วเนี่ยเปิ้นก็จะต้องอยากมาทางเหนือ
แม่นครับ
เพราะเปิ้นคิดว่าทางเหนือเนี่ยเป็นสถานที่มีอากาศ
ที่ อากาศบริสุทธิ์อากาศดี
อากาศบริสุทธิ์อากาศดีแต่ เขาจะไปสร้างความผิดหวังให้เขา
แม่นครับ
เพราะว่าถ้าเปิดมาถึงแล้วปุ๊บเปิดจะมาฟอร์วิวทิวทัศน์บนฟ้าบนดอย
อันนี้หมอกก็ว่าควันอีเนาะเปิ้นบ่ฮู้เปิ้นก็ว่าจะเป็นหมอกเปิ้นก็อาจจะสูดหายใจเข้าไปนะครับเนาะก็เป็นอันตรายต่อตัวนักท่องเที่ยวและก็ตัวที่คนที่อยู่ในท้องที่ท้องถิ่นตัว
เออ ครับ ครับ และ ใช่ครับพอมันเป็นผลกระทบไปเนี่ยออกสื่อออกข่าวอย่างไปปุ๊บใครก็จะบ่อยากมาละ
นะครับ แม่นภาพลักษณ์นะครับเนาะ
มันก็จะสร้างผลกระทบให้กับการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน
แม่นครับ
นะครับอันนี้ก็อ่าเป็นในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าอย่างที่อ่าปีโอปอเปิ้นได้อ่านำมาอู้กับ <coughs> ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อเกร็ดความรู้และเป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะครับของทางสำนักงานของวัฒนธรรมจังหวัดพะเยานะครับเอาละครับปีโอปอครับเราได้อ่าอู้ในถึงในเรื่องของอ่าอย่างต่างๆเป็นอ่าเกร็ดความรู้ไปแล้วนะครับเพราะชิ้นอันนั้นที่นี่เขาก็จะมาอู้ในเรื่องของอ่าภารกิจของสำนักงานของเขานะครับเมื่อปีผ่านมาเนี่ยมันมีภารกิจอะไรอย่างพ้องนะครับ
ครับ ครับอ่าด้วยอย่างแรกก็คือเดี๋ยวทางด้านของหมายรับสั่งเดี๋ยวก็ให้พี่หนานได้เล่าให้
อ่า
พี่น้องเปิดฟังนะครับว่าภารกิจงานหมายรับสั่งของเขาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยในกลุ่มด้วยการพิธีการซบเขาเนี่ยได้ไปปฏิบัติงานอย่างที่ไหนมาพ่องนะครับเนาะ
ครับ ครับผมก็เมื่อตีผ่านมานะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับทางอ่ากลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่รับพระราชทานที่แปดนะครับก็ได้ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเจียงไฮ้นะครับเนื่องในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับของอ่าพลโทพรชัยดุริยพันธ์นะครับซึ่งเพิ่นได้รับเครื่องราชมวมนะครับ
อืมครับ
อ่าแล้วก็ชั้นเอ่อปชนะครับเป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงกลาโหมนะครับได้รับพระราชทานโกศแปดเหลี่ยม
ครับ ที่ไหนที่ไหนก็ครับ ที่วัดไหนก็ครับ
ที่วัดอ่าเม็งรายมหาราชครับผมที่จังหวัดเจียงไฮ้ก็การปฏิบัติภารกิจก็สำเร็จนะครับลุล่วงไปด้วยดีอ่าเป็นด้วยความอ่าสมพระเกียรตินะครับ
เมืองลายนะครับเนาะ ครับผม
ผม
มาอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาเฮานะครับก็ได้ดำเนินการจัดโครงการนะครับส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการต่อยอดหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมครับโดยเบื้องต้นนะครับกับเป็นนโยบายของจากนายเสริมศักดิ์พงษ์พานิชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเฮานะครับเป็นได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนวัฒนธรรม
ครับผม ครับ
สร้างพลังสู่อนาคตโดยน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับที่เป็นได้กล่าวถึงว่าการรักษาวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาตินะครับเนาะ
อืมครับ
และการด้วยเป็นการต่อยอดนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และผลักดันหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเฮานะครับ
ครับ
อ่าก็คือว่า มันเป็นการเป็นการอ่านำนโยบายเข้ามาสู่การปฏิบัติก็คือว่าปะปานโยบายของรัฐบาลน่ะมันมีการให้เอาทุนทางวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
มาต่อยอดสืบสานทางด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมนะครับเนาะ
ครับผม
ทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็รับนโยบายมากระจายสู่ภูมิภาคนำมาสู่การปฏิบัตินะครับ
ครับ
โดยในเบื้องต้นนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาเฮาก็ได้นำร่องกับบุคลากรในสำนักงานของเฮานะครับ
ครับผม
ในการอนุรักษ์ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับอนุชนรุ่นคนรุ่นหลังนะครับที่ได้เรียนรู้สืบทอดมรดกวัฒนธรรมในการส่งเสริมนะครับเนาะคือคนในบุคลากรของเฮาเนี่ยได้นำมิติทางวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ไปพัฒนาให้เกิดคุณค่าคุณภาพทางด้านชีวิตเศรษฐกิจและก็เพิ่มบทบาทให้กับหน่วยงานของเฮานะครับ
ครับผม
รวมถึงการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่อาจจะแบบว่าคนรุ่นใหม่จะบ่ค่อยได้ฮู้ได้หันแล้วนี่นะครับเนาะให้คนในแบบบุคลากรในสำนักงานของเฮาเนี่ยรับรู้รับทราบเหียก่อนนะครับ
อืม ครับ
อ่าโดยในโครงการของเฮาเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับที่ผ่านมาโดยภายในกิจกรรมของเฮาเนี่ยก็จะประกอบด้วยเป็นแบ่งการเป็นสี่ฐานเรียนรู้นะครับเนาะ
ครับผม อืม ครับ ครับ
สี่ฐานเรียนรู้ที่ว่าจะให้อ่าเจ้าหน้าที่ของเฮามาพัฒนาความรู้หรือว่ามาการต่อยอดอนุรักษ์นี่เนาะ
ครับผม
กับเป็นเรื่องสี่ฐานความรู้ก็คือเรื่องฐานที่หนึ่งก็คือตุงไส้หมู
ครับ
ฐานที่สองก็เป็นตุงใยเนาะแล้วก็ตาแหลว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เครื่องจักสาน
ครับ
นะครับโดยก็ได้รับวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านในด้านนี้
ครับ
อ่าส่วนเพิ่นเฮาว่าอ่าอันนี้เรื่องความหมายของแต่ละฐานการเรียนรู้เนาะเดี๋ยวก็ฮู้ปีหนานช่วยเล่าให้เพิ่นฟังกำเนาะประโยชน์ความรู้ต่างๆนะครับ
ครับ อ่าได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ คือก่อนที่จะอธิบาย อ่า ในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะครับ ผมก็จะขออนุญาตพูดถึงว่า อย่างที่พี่โอปออู้ไปเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ครับ
นะครับ ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ย ถ้ามันบ่มีการ อ่า ศึกษาเรียนรู้หรือว่าเผยแพร่จากคนที่เป็นมีความรู้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าในภายภาคหน้านี่มันจะต้องสูญหายหรือว่าจางหายไปตามกาลเวลาแน่นอน
มันจะหายแน่นอนนะครับเนาะ
ครับ โดยเพราะเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ อ่ะ อันดับแรกแหละเรื่องกาลเวลาแน่นอน
ครับ
กาลเวลาเนี่ยมันกลืนกินทุกสิ่งนะพี่โอปอ
อืม
กลืนกินจะได้ก็คืออย่างเปิ้นคนที่เปิ้นมีภูมิปัญญาเปิ้นมีความรู้
ครับ
ถ้าเปิ้นบ่ได้เอาไปเผยแพร่
เพิ่นบ่มีการจดบันทึกบ่มีการเรียนการรู้เนาะ
อ่า ครับ เปิ้นบ่ได้เอาไปแนะนำหรือเอาไปบอกไผเนี่ย สมมุติว่ากาลเวลามันผ่านไปคนรุ่นนั้นก็จะหายหายหายไป
แล้วสิ่งนั้นก็จะหายตามเพิ่นไปเหีย
อ่าครับ ภูมิปัญญาต่างๆ อะหยังต่างๆเนี่ยที่เป็นความรู้ทุกอย่างมันก็หายไปกับเปิ้นไปเหีย
อืมครับ
อ่า อันนี้คือสิ่งแรกที่น่าเป็นห่วง
ครับ
นะครับ สิ่งที่สองก็คือเทคโนโลยี
เออ
อ่าเทคโนโลยี
ยุคโลกาภิวัตน์นี่เนาะ
ครับ เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ความทันสมัยเข้ามาแทนที่แล้วปุ๊บ
ครับ
ความเชื่ออย่างต่างๆมันถูกลบล้าง
แม่นครับ
ครับ พอมันถูกลบล้างแล้วปุ๊บเนี่ย อืม คนเฮายุคปัจจุบันเปิ้นก็จะอู้ว่า อันนี้มันยุคสมัยไหน
สมัยใดแล้ว
อ่า ยุคสมัยใดแล้ว
ยังเจื้อเรื่องจีอี้อยู่กะ
อ่า ยังเชื่อเรื่องที่อีอยู่กะนะครับ
เอ้เนาะ
เพราะฉะนั้น การที่มีเทคโนโลยีเนี่ยเราบ่อยากจะให้เอาเทคโนโลยีตัวเนี้ยมาทำลายให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหาย
อ่าครับมาทำลายวัฒนธรรมองค์กรที่มันมีอยู่เนาะ
แต่ ครับควรจะนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการเผยแพร่จะดีกว่า
ส่งเสริม
ส่งเสริม
เนาะครับเนาะ
ครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยนี่นี่คือเราสองคนออกในรายการ
ครับ
อันนี้ก็คือการเป็นการใช้เทคโนโลยีในการที่จะเผยแพร่ให้กับทางผู้ชมผู้ฟังเพิ่นได้รับรู้
นะครับผู้ได้ทราบนะครับเนาะ
ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ปีโอปอได้อู้ไปตะกี้ก็คือมีอยู่สี่อย่างนะครับที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาได้จัดไปเมื่อวันที่
เสาเจ็ดครับ
อ่ายี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ อย่างแรกนะครับก็คืออ่าตุงไส้หมูเนาะตะกี้ที่พี่โอปอได้อู้ถึงตุงไส้หมูนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมก็เห็นกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือการสาธิตวิธีการทำตุงไส้หมูนะครับ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่เป็นมีความรู้นะครับผู้ทรงคุณวุฒินะครับในหมู่บ้าน
ครับผู้ทรงคุณวุฒิในด้านนี้เนาะ ครับ
นะครับ ที่เปิ้นได้มาสาธิตแล้วก็สอนให้ทุกคนได้ทำนะครับว่าเปิ้นมีวิธีการทำจะได้ตัดจะได้นะครับ แต่วันนั้นเนี่ยพี่โอปอผมเนี่ยนะตุงไส้หมูเนี่ยมันเป็นไส้หมูอย่างเปิ้นซะกำ
เป็นไส้อย่างเงี้ย
ผมว่ามันตุงไส้ตัน <laughs>
<laughs> ต้องใส่ตันไม่เห็นแล้วครับล่ะ
นะ
มันจะต้องละเอียดหน่อยนะครับเนาะการตัดหน้าการอย่างนี้นะครับเนาะ
ใช่ครับเอออย่างอย่างอย่างอาจารย์มันบอกว่าตุงไส้หมูเนี่ยพับกระดาษจะอี้จะอี้จะอี้เนอะผมก็พับด้วยเปิ้นนะพี่โอปอนะพับด้วยเปิ้น
ครับ ครับ มันพอเหมือนง่ายเนี่ยนะครับเนาะ
ครับแม่นผมก็ตัดด้วยเปิ้นละตัดตัดตัดเปิ้นว่าตัดทีทีนะผมก็ตัดทีแล้วทีแหม
ครับ
พอมาตื่นปุ๊บมันปุ่มมันสั้นไปเหี่ย <laughs> มัน
พอยังแมงกะพรุนไปอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ครับมันมาใหญ่อยู่เปิ้นใส่ของเปิ้นนี่แปลงออกมายาวงามนะห้อยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เออผมก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับ ทุกคนก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับอ่านะครับตรงไส้หมูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเอ่อคนเฮาเจ้าเหนือเจ้าล้านนาเนี่ยเปิ้นความคิดนี่เปิ้นสุดยอดมากนะครับ
ครับก็เรามีกิจกรรม
กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยเปิ้นสามารถที่จะเอามาตัด เอามาดัดแปลงเอามาตัดเพื่อเป็นสิ่งนี้ได้
เป็นสิ่งประดับก็
นะนี่ถือว่าระดับสมองระดับความคิดระดับภูมิปัญญานี่เปิ้นสุดยอดจริงๆนะครับ
สุดยอดแต่ครับ
เปิ้นตัดแล้วเปิ้นเอามาเนี่ยหยังเปิ้นเอามาประดับครับ ในงานบุญต่างๆนะพี่โอปอในงานบุญ
อืม ครับ
ได้ได้ทุกงานเลย งานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานตานกฐินปีใหม่สงกรานต์
ปีใหม่สงกรานต์นี่ก็ ได้หมดเนาะครับเนาะ
ได้หมด
ตีปักของสงของซ้ายสงกรานต์มันนี่ก็ได้หมดนะกะ
แม่นครับได้หมดที่เฮาหันกันนะครับ อันนี้คือตุงไส้หมูเปิ้นทำมาเพื่อที่จะเอามาประดับในงานต่างๆนะครับ
อ๋อครับ
อย่างที่สองก็คือ ตาแหลว
ตาแหลวครับ
ตาแหลว ตาแหลวนี่ก็อาละเหมือนกัน นะครับวันนั้น
อย่างกันเนาะ
ครับบัดเจอันที่เฮาแปลงนี่มันแหลวนะตาเฮาเนี่ยจะแหลว <laughs> นะครับตา
ตายแล้ว ซับไปซับมากันนะครับเนาะ
เออ อ่านะครับอันนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่คือตุงไส้หมูเนาะ
อันนี้ตุงนะครับ
นะครับมีตุงใหญ่มีตุงเดี๋ยวขออธิบายเป็นลำดับลำดับนะครับ
ตุงใหญ่นะครับเนาะ ครับ
อันนี้เป็นตาแหลวนะครับตาแหลวเนี่ยด้วยความเชื่อภูมิปัญญาของเจ้าบ้านเขาเนี่ยเปิ้นคิดว่า สิ่งสิ่งนี้นะครับเอาไว้ป้องกัน
สิ่งบดีก็
สิ่งบ่ดี นะครับยังผมเป็นละออนยังปีโอปอเป็นละออนเนี่ยจะเห็นก็ว่าบ้านบางหลังนะครับที่บ่มีเจ้าของบ้านอยู่
ครับ อืมครับ
จังจะหันจัง
หันเนาะปัจจสารติดประตูไว้หั่นนะครับเนาะ
อ่าครับ
ปัจจะให้คนเฒ่าคนแก่เนาะแล้วก็สารแล้วมาติดไว้หั่นแล้วก็
แม่น แม่นครับเปิ้นจะเอาสารแล้วก็เอาแขวนไว้หน้าประตู ถ้าผมกายหน้าบ้านหลังนั้นผมจะฮู้เลยว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่
อืม
สมัยแต่ก่อนผมคิดจะอั้นนะ
เออเออครับ
เพราะว่าเจ้าบ้านเปิ้นคิดว่าสิ่งสิ่งเนี้ย สามารถที่จะเอามาป้องกันสิ่งบ่ดีเข้าบ้าน
อืม
ปัดเสนียดจันไร
การพูดผีปีศาจอย่างตัวนะครับเนาะ
กันพูดผีปีศาจนะครับผม มันก็มีวิธีทำของเปิ้นนะเปิ้นด้วยการที่ใจตอกเนาะ
ครับ
ตอกที่ทำจากไม้ไผ่เนี่ยเอามาสานไขว้ไปจะได้กันกับเมียวันนั้นผมก็เนี่ยจนพอกับเปียวบอกกับท่านนี้เนี่ย
จัดจัดอย่างกันนะครับเนาะ
นะครับ
กว่าจะได้แต่ละอัน
นะครับจะช่วยกันเนี่ยไป
ครับ
จนเพราะแบบโอ้ผมนับถือใจเลยว่าคนสมัยแต่ก่อนเนี่ย
เป็นอย่างคิดเนี่ยได้ได้เนาะว่าจะจะอีจะอีจะเป็นจะอีเนาะ
เปิ้นคิดได้จะใด เปิ้นคิดได้จะใดว่าจะเอาตอกเนี่ยมา เอามาสานเอามาซ่อนกันจะได้ให้เป็นจะอันนะครับอันนี้คือตาแหลว
อืมครับ
ตาแหลวเนี่ยนะครับ บางตีนี่ใจในพิธีสืบชะตานะพี่โอปอ
อืมเลยครับ
อย่างเช่นวัดศรีคมคำพระอารามหลวงเขาเนี่ยนะครับโดย อ่าพระท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูประภัสธรรมรังสีหรือว่าครูบาอาจารย์ต้านรังสี
ครับ
นะครับเปิ้นจะ อ่าเวลาเปิ้นมาเนี่ยเปิ้นจะมีพิธีกรรมขั้นตอนของเปิ้นเวลาทางวัดศรีคมคำเปิ้นมีจัดพิธีสืบชะตา
ครับ
เปิ้นจะให้ลูกศิษย์ลูกหาภิกษุสามเณรเปิ้นเนี่ย ทำตาแหลวตาแหลวนี่บ่ใช่อันน้อยๆอย่างที่ผู้ชมได้เห็นในหน้าจอนะ
เป็นเนี้ยอันอันใหญ่เลยแหละครับล่ะ
เปิ้นเนี่ยตาแหลวเป็นอันใหญ่
อ๋อ
อันใหญ่เลยคือแบบให้คนสามารถลอดผ่านได้
อ๋อเป็นเป็นมีไม่เผื่ออย่างไรครับในพิธีการ
เปิ้นก็คิดว่าหลังจากที่เขาทำพิธีสืบชะตาแล้ว
อ๋อ
ส่งเคราะห์ส่งอะไรอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บการลอดตาแหลวเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าเป็นการฮื้อสิ่งที่มันบ่ดีเนี่ยนะ
อ๋อ
อยู่ตั้งหลัง
อ่า
ครับสิ่งที่บ่ดีฮื้อลุดไปตั้งหลังหมดเลย
อ๋อข้ามตาแหลวมาละ
ข้ามตาแหลวไปละ
ตาแหลวป้องกันสิ่งบดีเขาไปละ
ครับ
อ๋อเป็นตาแหลวใหญ่แล้วเขาหลอดเข้าไป
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่อ่า
ครับ
ท่านพระครูประธรรมจีอี้เนาะเพื่อก็เพื่อเป็นการ
ครับ
อ่าฮื้อ ประชาชนหรือว่าสาธุชนที่มารวมเนี่ยได้ อ่าลอดตาแหลวนั่นเพื่อเปิ้น
ปนเคาะปนน้ำเนาะ
เปิ้น อ่าเพื่อป้นเคราะห์ป้นน้ำป้นสิ่งบ่ดีอหย่างเอาไว้ตั้งหลังพอข้ามไปแล้วปุ๊บก็จะเป็นชีวิตกับอ่าชีวิตจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามามีชีวิตใหม่มีหยังใหม่
ครับ ไก่ปะสิ่งดีๆละ อ๋อครับ
นะครับอันนี้คือตาแหลว
ตาตาแหลวนะครับเนาะ
อ่าใช่ตาแหลว
ต่อไปครับผม
ตาแหลวนี่ก็คือเป็น สิ่งที่เฮาอู้ตะกี้คือเป็น ปัดสิ่งบ่ดีเหมือนกัน
มาสิ่งบดีนะครับไว้ติดตามบ้านที่เปิดมีใครอยู่
ครับต่อไป <laughs> ครับ ต่อไปเป็นตุงใยแมงมุม
ครับ
นะครับ ตุงใยแมงมุมเนี่ย อันนี้ก็น่าจะประยุกต์มาแหมนะครับ ตุงใยแมงมุมนี่ก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อในการที่ว่าขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีเหมือนกัน
แม่นครับ
นะครับ ตุงใยแมงมุม
งามไปอย่างนะครับตรงนี้เนาะเอามาประดับตัวนี้เนาะ
นะครับตุงใยแมงมุมนี่ อันนี้ก็จะเห็นในตามในงานวัด
ครับ
นะครับ งานวัดต่างบ่ว่าอ่าส่วนมากจะเป็นงานบุญนะครับงานบุญ
ครับ
วัดวาอารามต่างๆเนี่ยเจ้าบ้านก็จะช่วยกันแปลงนะครับ เอาไปประดับตกแต่งบ่ว่าจะเป็นฐานพระพุทธรูป
ครับ
ฐานพระประธาน รอบพระวิหารพระอุโบสถ หรือบริเวณงานวัดนะครับก็จะไปไปประดับกันนะครับอันนี้
เป็นใจอย่างก็ครับวัตถุ
อ่าวัตถุอ่าอย่างก็อุปกรณ์หลักๆที่เปิ้นใจเนี่ยวันนั้นที่เปิ้นได้สอนเฮานี่ก็คือเปิ้นจะใจในส่วนของไม้
สอนเนาะเนาะ ไม่เนาะครับเนาะ
นะครับไม้ไผ่
หมอกยี่ก้าเนาะครับเนาะไม่หมอกดินสอเนี่ยครับเนาะ
ครับหมอกหน้าอ่าหมอกดินสอหมอกด้ามปากกา
เป็นสองอันเนาะไปแสวกันเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ทักใจใจไหมผมเนาะ
ครับ อ่า ใจไหมพรมทัก
เนาะทัก
นะครับ
เป็นงานละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ
งานละเอียดอ่อนเหมือนกัน
เป็นงานละเอียดอ่อนงานฝีมือเหมือนกันนะครับงานเนี่ยนะ
ใจใจ
ก็เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเออมันจะนอกจากจะเป็นไฟใจประดับด้วยเป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งแล้วเนาะก็เป็นการฝึกสมาธิฝึกเป็นกิจกรรมไปด้วยนะครับเนาะในเรื่องนี้
ครับ อ่านี่นะครับและอย่างสุดท้ายวันนั้นนะครับที่เปิ้นได้สอนเราทำก็คือการทำเครื่องจักสาน
จักสานเนาะอันนี้ไทยยากสำหรับเขาแล้วก็หาฐานนี่เนาะ
ครับ
เนาะ
ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับอย่างอย่างบางคนเปิ้นอาจจะยะตุงนะครับยะตุง
เออครับ เออของไผของมันเออครับของไผของมัน
ของไผของมัน แต่เครื่องจักสานนี่ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างครับอย่างภาชนะของใช้ต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าบ่จะว่าจะพวกตะกร้าอ่านะครับกล่องข้าว
แม่นครับกองเข้าอย่างมันนั้นเนาะ
เอ่อ
มันอดเห็นนะครับของใจมันนี่นะ
ครับอิหยังก็พวกข้องใส่ปลาอิหยังนั่น
แม่นครับซุ่มไก่อย่างก็น้อยๆเนาะ
อันนี้มันเป็น อ่าครับ
เนี่ยเป็นอย่างของฝากอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบางครั้งก็บัดต้องว่าเป็นสารแบบใจเป็นอันใหญ่
ครับ
อันนี้เขาสารเป็นแบบอันเล็กๆน้อยๆแบบสวยงามเป็นสิ่งของฝากหรือเป็นประดับอย่างนะครับเนาะ
ครับเออมันจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เนาะอย่างอย่าง
ต่อยอด
ถ้าทำอันใหญ่ก็จะเป็นของใช้
แม่นครับ
ถ้าอย่างที่โอปอว่าตะกี้ก็คือทำเป็นอันน้อยๆ
ครับเป็นของฝากของอันนี้ครับแม่นของประดับ
อ่าเป็นของฝากของประดับ อย่างบางบ้านเขาจะหันไอ้จำพวกเป็นไอ้หยังก็เขาฮ้องว่าหยังที่เป็นดักปลานะ
ไซน้อยก็
อ่าเป็นไซเป็นของเป็นหยังที่เขาเอาแขวนไว้หน้าประตูนี่เพราะมันมีความเชื่อว่า
เออ ใส่เงินใส่ทองอย่างเนาะเปิดก็มาเขียนเป็นทำอย่างไงเนาะ
อ่า ดักเงินดักทองอ่านั่นนะครับอันนี้ก็คือภูมิปัญญาเหมือนกัน
เออครับ เออครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสี่อย่างเนี่ยนะครับที่หมู่ผมได้อู้มาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งของเครื่องประดับในพิธีกรรมต่างๆมาได้นะครับเนาะ
ครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในของภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
ที่จริงอ่ะมันมีอีกมากมายนะครับนักนะครับภูมิปัญญาของทางภาคเหนือของชาวล้านนาเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เอ่อ เฮายังบ่ได้นำมานะครับ อู้ฮื้อกับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเนาะแต่ว่านี่คือสิ่งนะครับที่อ่ายังมีของถ้าใจอีกคำหนึ่งคือปราชญ์ชาวบ้าน
ปัจจุบัน
ปราชญ์ชาวบ้านก็คือคนที่มีความรู้
ความสามารถ
ความสามารถด้านนี้โดยเฉพาะนะครับแต่เปิ้นบ่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
เปิ้นก็ยังมีความใส่ใจในการที่จะรักษาไว้
แม่นครับ
แล้วเอามาสืบทอดให้กับ
คนรุ่นหลังต่อไปเนาะ
คนรุ่นหลังต่อไปนะครับซึ่งหมู่เฮานะครับบ่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่บ่ว่าวัยใดก็ตามนะครับก็สามารถที่จะช่วยกันรักษาทนุบำรุงแล้วก็ต่อยอดแล้วก็สืบสานให้คนรุ่นหลังได้อ่าได้รู้ได้หันนะครับสืบๆกันไปตราบนานเท่านานเลยบ่ว่าจะไปสิ้นสุดณตรงไหน
มันอยู่กับเราเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับผม
วัฒนธรรมภูมิปัญญาที่มีประโยชน์กับเรานะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับอันนี้ก็ครับคือสิ่งที่ผมทั้งสองคนได้นำมาฝากกับทั้งท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆแค่ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะบางท่านบางคนก็อาจจะรู้นักกว่าเฮาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับผมต้องขอสมาอภัยตัวเองนะครับเนาะ
ถ้าบางครั้งอู้หยังตกขาดไปผิดไปก็ขออภัยกับทางท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาของเฮากลับมาถึงนะครับช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับเนาะผมก็ขอฝากนะครับอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้อาจจะบ่ใจสุภาษิตล้านนากำบ่เก่านะครับแต่ผมจะขออู้ถึงเรื่องของบุญและของบาป
ช่วงสุดท้ายละ ครับ ครับ
นะครับเนาะอ่าบางท่านบางคนนะครับยังบ่เข้าใจว่าบุญบาป
คืออย่าง
แยกบ่ออกคือหยังนะครับมันมีอย่างสมมุติว่าคนงมหอยอยู่ในน้ำ
ครับ
กับคนนุ่งขาวห่มขาวอยู่ในวัด
ครับ
ผมถามปีโอปอว่าคนใดจะได้บุญคนใดจะได้บาป
คนนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัดครับ
อ่าในตามความคิดปีโอปอคิดจะอั้นนะครับแต่ในทางกลับกันคนงมหอยอยู่เนี่ยกึดว่าเอ๊ะใครเอาหอยเนี่ยไปแกงถวายพระถวายทุกเจ้าวันพระวันศีลใครทำบุญ
ครับ อืม ครับ
แต่คนที่อยู่ในวัดห่มขาวพอคนที่งมหอยพูดว่าโอ้คนนี้บ่ดีวันพระวันศีลบ่ละบ่เว้นอ่าไปว่าคนปุ้นสรุป
อืม มีจิตบดีเหียเนาะ
ครับอ่าเป็นว่าห่มขาว
อยู่ในสถานที่ดีแต่แต่จิตบ่ค่อยบริสุทธิ์ตัวใด
ในสายดีแต่ แต่จิตบริสุทธิ์แต่คนที่อยู่ในหั้นกำลังทำบาปอยู่
อ๋อ ครับ
แต่จิตมันบริสุทธิ์อยากจะถวายพระเพราะฉะนั้นนะครับคนเฮาเนี่ยการกระทำอะไรอย่างต่างๆคือพอเจตนานะครับเนาะอยู่ที่เจตนาบางครั้งคนทำดีเหมือนจะทำดีนะครับแต่ว่าเจตนาบ่ดีแต่บางคนเปิ้นสิ่งที่มันทำนั้นอาจจะบ่ดีแต่เจตนาเปิ้นดี
อื ม อยู่ที่เจตนา อืม เป็นเลี้ยงปากเลี้ยงต้องนะบางคนนะครับเนาะ
นะครับ ครับผมอันนี้ก็ขอฝากกับทางท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับเอาครับในโอกาสสุดท้ายนี้นะครับก็ทางนะครับรายการประเพณีพิธีการนะครับก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมและผู้ฟังไปก่อนนะครับและก็ขอฝากไว้ครับติดตามกันในวันอังคารหน้านะครับในเวลาเดิมนะครับผ่านทางเพจ Facebook phayaotv ทีวีเพื่อชุมชนนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนายณัฐวุฒิทองแป้นและก็
ผมนายสุภกิจปูเลยครับ
ครับจะได้ขอลาท่านผู้ชมและผู้ฟังไปก่อนขอความสุขสวัสดีในช่วงปีใหม่ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ขอทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เมือง พะเยาน้ำกวาน ดินแดนถิ่นบ้านแห่งความหลัง พระเจ้าตนหลวง